อีกหลายพันคน ที่ยังเดินท่ามกลางความมืด รอการส่งต่อไม้เท้าขาวจากมือทุกท่านอยู่ หนึ่งกองบุญหกร้อยบาท หรือตามกำลังศรัทธา แม้ไม้เท้าในสายตาคนดีจะเป็นเพียงแค่สิ่งของแต่สำหรับคนตาบอด คืออวัยวะส่วนหนึ่งของชีวิต ไม้เท้าขาวไม่ใช่กายอุปกรณ์ของคนตาบอดเท่านั้นแต่เป็นดั่งชีวิตจิตใจเป็นมิตรคู่มือเป็นสื่อคู่เท้าที่สามารถช่วยในการนำทาง สร้างความรับรู้ในทางต่างระดับหรือสิ่งกีดขวางที่อยู่ตรงหน้าได้ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็รู้สึกปลอดภัยอุ่นใจไร้กังวล ดังนั้นการเดินหรือการใช้ชีวิตประจำวันโดยใช้ไม้เท้าขาวจะช่วยให้การดำเนินชีวิตในสังคมของคนตาบอดนั้นง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น โครงการส่งต่อไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอดที่ขาดแคลนเป็นสื่อสะท้อนถึงต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่าเทียมกันในสังคม ความพิการเมื่อมีรวมกับความยากจนจึงเป็นสิ่งที่ซ้ำเติมให้ความเป็นอยู่ของคนตาบอดยากลำบากยิ่งขึ้น สมาคมขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันส่งต่อความรักและความห่วงใยให้กับคนตาบอดมาอย่างต่อเนื่องโดยทุกๆหนึ่งกองบุญที่ได้รับ เท่ากับหนึ่งไม้เท้าขาวเท่ากับสองตาบวกสองเท้าที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในทุกๆก้าวของคนตาบอด
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงคนละไม้คนละมือพบกันเช่นเคยนะครับทุกๆวันจันทร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า เอช ดี กับผมเข้มดนทนดำเนินรายการนะครับคุณผู้ชมครับคนพิการตาบอดส่วนหนึ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดในการดำเนินชีวิตก็คือเรื่องราวของไม้เท้าวันนี้มีโครงการดีๆที่มีชื่อว่าโครงการไม้เท้าสีขาวซึ่งเป็นส่วนที่จำเป็นและสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตของคนตาบอดไปติดตามรับชมโครงการนี้พร้อมๆกันครับกับไม้เท้าสีขาว
ผมเอกมลแพทยานันท์เป็นนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับการดำเนินงานหลักๆนะครับก็จะมีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกของเรานะครับทั้งในการให้ความช่วยเหลือและก็การเสริมพลังให้กับสมาชิกนะครับให้ความช่วยเหลือสมาชิกเช่นที่ผ่านมามีวิกฤตโควิดนะครับเราก็ให้ความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของเงินช่วยเหลือในเรื่องของถุงยังชีพนะครับแล้วก็ช่วยพาไปฉีดวัคซีนนะครับอุทกภัยต่างๆเราก็ลงไปให้ความช่วยเหลือสมาชิกนะครับส่วนในแง่ของการเสริมพลังเนี่ยนะครับเราก็นำมาพัฒนาศักยภาพโดยเริ่มตั้งแต่การอบรมเรื่องการใช้ไม้เท้าขาวนะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะเดินทางมีอิสรภาพในการเคลื่อนไหวนะครับเดินทางไปที่ต่างๆได้จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเสริมพลังพัฒนาในด้านของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเช่น การอบรมการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับซึ่งถ้าเกิดเขาใช้สมาร์ทโฟนได้แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแล้วก็เข้าถึงบริการต่างๆทั้งของภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่ที่ที่ดำเนินการผ่านสมาร์ทโฟนนะครับยังมีอบรมในเรื่องความรู้ต่างๆเช่นความรู้ทางกฎหมายความรู้ทางการเงินนะครับความรู้ทักษะที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเราก็พยายามส่งเสริมให้มีอาชีพมีรายได้นะครับซึ่งสมาคมก็ดำเนินการอบรมเช่นอาชีพนวดนะครับอาชีพนักร้องนักดนตรีนะครับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการทำงานเป็นต้นนะครับรวมถึงอบรมเรื่องทักษะทางสังคมด้วยนะครับ เราก็มีการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มก็อาจจะเป็นชมรมเป็นกลุ่มเป็นสมาคมเพื่อที่คนตาบอดที่มีความเข้มแข็งแล้วเนี่ยจะได้รวมกลุ่มแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือคนตาบอด คนอื่นๆต่อไปอีกด้านนึงก็คือเป็นเรื่องของการพิทักษ์สิทธิ์นะครับทั้งในแง่ของการพยายามผลักดันให้เกิดกฎหมายและก็นโยบายสาธารณะที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิ์ของคนพิการแล้วก็คนตาบอดเช่นบางครั้งคนตาบอดเนี่ยถูกเลือกปฏิบัติไม่ให้เรียนหนังสือไม่ให้ทำงานนะครับไม่ให้เปิดบัญชีธนาคารหรือบางครั้งก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องบินอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นภารกิจที่ทางทางสมาชิกของเราสามารถที่จะติดต่อมาที่สมาคมเมื่อเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาพวกเรื่องการเลือกปฏิบัตินะครับรวมถึงสิทธินะครับในเรื่องของการประกอบอาชีพโดยเฉพาะตามมาตรา สามสิบสาม และก็ สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับหน่วยงานที่จ้างพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนก็ต้องจ้างคนพิการหนึ่งคนตรงนี้เนี่ยก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างโดยเฉพาะกับหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานที่ที่ยังไม่ได้จ้างนะครับตามเกณฑ์ตรงนี้ ทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเรานะครับก็ได้มีการขุดค้นหาคนตาบอดนะครับรายใหม่ซึ่งหมายถึงคนตาบอดที่ยังไม่มีโอกาสออกมาสู่สังคมนะครับทางผู้แทนคนตาบอดของเราทั่วประเทศเนี่ยก็ไปขุดค้นหาตามหมู่บ้านตามชนบทต่างๆนะครับเพื่อนำคนตาบอดเหล่านั้นเนี่ยออกมาพัฒนาแล้วก็ออกไปสู่สังคมทีนี้อุปกรณ์ชิ้นแรกเลยที่จะไปใช้แทนดวงตาของเขาในการเดินทางก็คือตัวไม้เท้าขาวตรงนี้นี่แหละนะครับซึ่งทางรัฐบาลเองแม้จะมีสนับสนุนตรงนี้แต่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับเราก็จึงได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นการระดมนะครับทุนจากพี่น้องประชาชนนะครับจากผู้มีจิตกุศลได้นำเงินบริจาคนะครับมาให้เราแล้วเราก็นำไปจัดซื้อนะครับไม้เท้าขาวเพื่อที่จะนำไป จัดสรรแจกจ่ายส่งมอบต่อนะครับให้กับคนตาบอดที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่นจริงๆนะครับเพื่อที่จะนำเขาเหล่านั้นเนี่ยออกมาใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วๆไปครับก็ยังสามารถที่จะสนับสนุนได้นะครับโดยการร่วมบริจาคเงินนะครับมาที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับชื่อบัญชีกองทุนช่วยเหลือฟื้นฟูและเสริมพลังคนตาบอดไทยมูลนิธิคนตาบอดไทยเลขที่บัญชีก็คือศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด หนึ่ง สองครับ
เอกพงศ์นพสกุลครับ เป็นกรรมการบริหารและประชาสัมพันธ์ของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ อันนี้คือไม้เท้าสีขาว ที่คนตาบอดต้องพกพาไปไหนมาไหน มิตรคู่มือสื่อคู่เท้าเลยนะครับ สมาคมเนี่ยเป็นองค์การคนพิการระดับชาติที่ไม่ไม่แสวงหากำไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราคงไม่มีงบประมาณจำนวนมากที่จะมาซื้อไม้เท้าให้ ก็เลยทำแคมเปญไม้เท้าสีขาวอันนี้ครับโพสต์ขึ้นไปในสื่อต่างๆของสมาคมเมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาก็บริจาค แล้วก็เรามั่นใจว่าเราจะส่งต่อไม้เท้าขาวนี้ให้คนตาบอดได้ทั่วประเทศในอีกไม่ช้านี้ครับ คนทุกคนมีชีวิต แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน ผมอยากจะบอกว่าคนพิการมีไม่น้อยที่ไม่ด้อยในปัญญา คนพิการจะมีค่าถ้าพัฒนาเขาให้ถูกทาง สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยก็เป็น องค์กร คนพิการระดับชาติที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดนะครับ ก็มาร่วมกันในการช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต คนตาบอดไปกับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชม หากเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ก็ไม่ยากเกินที่จะสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ และพร้อมจะแบ่งปันสิ่งดีร่วมกันนะครับ คนละไม้คนละมือขอเป็นส่วนหนึ่งในโครงการไม้เท้าสีขาว เพื่อส่งต่อให้กับคนพิการตาบอดทั่วประเทศเลย วันนี้ลำลาไปก่อนแล้วนะครับ จะเจอกันใหม่กับคนละไม้คนละมือในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
คนตาบอดไม่ได้ต้องการที่จะมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนทั่วไป สิ่งที่เราต้องการก็คือโอกาสในการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆ เช่นเดียวกับคนทั่วๆไปในสังคม